ขณะที่อุตสาหกรรมค้าปลีกเองเมื่อวานมีการจัดสัมมนาก็มีการประเมินว่าทิศทางค้าปลีกของปี ห้าสี่ ก็น่าจะสดใสเหมือนกันนะครับทางสมสมาคมพัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจค้าปลีกทุนไทยเขาจัดสัมมนาแล้วก็มีการให้มุมมองว่าแนวโน้มธุรกิจค้าปลีกปีนี้น่าจะดีขึ้นกว่าทุกปีที่ผ่านมาเพราะว่าราคาสินค้าเกษตรนั้นเพิ่มสูงขึ้นในหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นทั้งข้าวยางพารามันสำปะหลังอ้อยข้าวโพดปาล์มน้ำมันซึ่งก็ทำให้สัดส่วนการจับจ่ายของเกษตรกรซึ่งเป็นเจ้าของสินค้าเกษตรเหล่านี้และคิดเป็นสัดส่วนสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเนี่ยดีขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมธุรกิจค้าปลีกมูลค่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทก็น่าจะเติบโตได้ต่อเนื่องแต่ว่าในสิ่งที่ต้องระวังก็คืออีกไม่กี่ปีประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างชัดเจนตอนนี้เริ่มมีทุนต่างชาติโดยเฉพาะทุนจากจีนเนี่ยเข้ามาในธุรกิจค้าปลีกและเทรดดิ้งในบ้านเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพชัดเจนในอีกไม่กี่ปีจากนี้แล้วทำให้ผู้ประกอบการคนไทยอาจจะต้องเตรียมรับมือให้ดีกับธุรกิจค้าปลีกที่จะมีกลุ่มทุนต่างชาติเข้ามาเพิ่มเติมด้วยละครับ